สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนมาเรียนเรื่องการแลกเปลี่ยนเงินตรานะคะ เมื่อนักเรียนเรียนเรื่องนี้จบแล้วเนี่ย นักเรียนก็จะสามารถแลกเปลี่ยนเงินตราได้นะคะ อ่าทีนี้สิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมในการเรียนเรื่องนี้ก็คือเครื่องคิดเลขจำนวนหนึ่งเครื่องนะคะ อ่ะทีนี้คุณครูจะพานักเรียนมาดู ตารางแลกเปลี่ยนเงินตรานะคะ อ่ะ สถานที่แต่ละแห่งเนี่ย จะมีอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยที่แตกต่างกันนะคะนักเรียน แล้วก็ในแต่ละวันเนี่ยอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยก็จะปรับเปลี่ยนไปตามสภาพเศรษฐกิจนะคะ ดังนั้นก่อนที่เราจะทำการแลกเงินเนี่ยเราจะต้องดูตารางแลกเงินในธนาคารณขณะนั้นๆก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ อ่ะ ทีนี้ ครูจะพานักเรียนมาดูสถานการณ์ นี้นะคะ อ่ะเรามาดูค่ะ ไนท์ไปเที่ยวญี่ปุ่นในช่วงปีใหม่ ก่อนเดินทางเนี่ยไนท์นำเงิน หนึ่งหมื่นห้าพันยี่สิบห้า บาท ไปแลกเป็นเงินญี่ปุ่น ถามว่าไนท์เนี่ยแลกเงินญี่ปุ่นเนี่ยได้กี่เยน อ่ะอันนี้ก็จะเป็นตาราง อัตราแลกเปลี่ยนนะคะอ่ะคุณครูให้เวลานักเรียนอ่าน โจทย์ทวนซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่านแล้วใช่ไหมคะ โอเค อ่ะถามว่าแล้วเราจะใช้อัตราแลกเปลี่ยนช่องไหนล่ะ ใครรู้ไหมเอ่ย อ่า อันนี้เราแลกเงินอะไรคะ เรา แลกเราจะแลกเงินญี่ปุ่นใช่ไหมคะ แสดงว่า เราเนี่ยเอาเงินไทยเนี่ยไปซื้อเงินญี่ปุ่นที่ธนาคารถูกไหมคะ อ่ะหรือว่าธนาคารเนี่ย ขายเงินญี่ปุ่นเนี่ยให้เรา อ่าดังนั้นเราต้องดูที่ช่อง ขายนั่นเองนะคะ อ่าเราจะดูช่องนี้ ช่องขาย อ่าโอเค ทีนี้ จากตารางเนี่ย เราจะได้อัตราแลกเปลี่ยนเท่าไหร่คะ อ่า อัตราแลกเปลี่ยนก็คือเราจะได้อัตราแลกเปลี่ยนก็คือ อ่าเงินศูนย์จุดสามศูนย์หกเจ็ด บาท เงิน ศูนย์จุดสามศูนย์หกเจ็ด บาทเนี่ย แลกเป็นเงินญี่ปุ่นเนี่ยได้หนึ่งเยนนะคะ อ่ะ เราก็มาดูซิว่าไนท์เนี่ยจะแลกเงินญี่ปุ่นได้กี่เยน อ่ะ แล้วก็เนื่องจากเงิน ศูนย์จุดสามศูนย์หกเจ็ด บาท แลกเป็นเงินญี่ปุ่นได้หนึ่งเยนใช่ไหมคะ อ่ะ ดังนั้นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพันยี่สิบห้า บาท จะแลกเป็นเงินญี่ปุ่นได้ หนึ่งหมื่นห้าพันยี่สิบห้า หารด้วย ศูนย์จุดสามศูนย์หกเจ็ด เมื่อกดเครื่องคิดเลขแล้วนะคะ มันจะได้ว่า อ่า แลกเป็นเงินญี่ปุ่นได้เท่ากับ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เยนนะคะ ทีนี้ถามว่าตรงนี้มาจากไหน ไอ้ตรงนี้เนี่ยก็มาจาก มาจากหนึ่งตรงนี้ หนึ่งนี้นะคะ หารด้วย เราเทียบบัญญัติไตรยางศ์หารด้วย ศูนย์จุดสามศูนย์หกเจ็ด คูณ หนึ่งห้าศูนย์สองศูนย์ อ่ะ มันก็จะได้ว่า หนึ่งห้า หนึ่งหมื่นห้าพันยี่สิบห้า เนี่ย อ่า หารด้วย ศูนย์จุดสามศูนย์หกเจ็ด อ่ะ ก็จะได้เท่ากับ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ก็แสดงว่าไนท์เนี่ยนำเงินไทยไปแลกเป็นเงินญี่ปุ่นได้ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เยนนั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้ไนท์เนี่ยก็ไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ ไปกินไปช็อปอะไรนู่นนี่นั่นเสร็จแล้ว ไนท์ก็ต้องการที่จะเดินทางกลับมาเมืองไทย อ่ะ เราก็มาดูสถานการณ์ต่อไปกันเลยนะคะ อ่ะ ไนท์กลับจากญี่ปุ่นใช่ไหมคะ ก็เหลือเงินญี่ปุ่นจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน เยน อ่ะ ก็ต้องนำมาแลกเป็นเงินไทย ถามว่าไนท์เนี่ยแลกเงินไทยได้กี่บาท อันนี้ก็เป็นตารางแลกเปลี่ยนเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ เราจะแลกเงินไทยใช่ไหมคะ แสดงว่าเราเนี่ยต้องนำเงินญี่ปุ่นที่เรามีอยู่เนี่ยไปขายที่ธนาคาร หรือว่าธนาคารเนี่ยซื้อเงินญี่ปุ่นจากเรา ดังนั้นเราก็ต้องมาดูช่อง ช่องซื้อนะคะ เราต้องดูช่องนี้ แล้วก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์จากตารางได้อัตราแลกเปลี่ยนเท่าไหร่เอ่ย ได้อัตราแลกเปลี่ยนเท่าไหร่คะ เงินหนึ่งเยน แลกเป็นเงินไทยได้ ศูนย์จุดสองเก้าเจ็ดเจ็ด บาทนะคะ เราก็มาเทียบบัญญัติไตรยางศ์อ่ะ เนื่องจากเงินหนึ่งเยน เนื่องจากเงินหนึ่งเยน แลกเป็นเงินไทยได้ ศูนย์จุดสองเก้าเจ็ดเจ็ด บาท ถามว่าเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน ตรงนี้เป็นเยนนะคะ ถามว่าเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน เยนเนี่ย แลกเป็นเงินไทยได้เท่าไหร่ อ่ะ ก่อนที่จะถึงตรงนี้ เราก็ได้มาก่อนว่า ศูนย์จุดสองเก้าเจ็ดเจ็ด อ่า หารด้วยหนึ่ง คูณด้วยอะไรคะ คูณด้วย หนึ่งหมื่นสองพัน อ่ะ มันก็จะได้มาตรงนี้นะคะ ศูนย์จุดสองเก้าเจ็ดเจ็ด คูณ หนึ่งหมื่นสองพัน กดเครื่องคิดเลข ปุ๊บปุ๊บ ก็จะได้ว่า แลกเป็นเงินไทยได้ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองจุดสี่ บาทนั่นเอง อ่ะ ไหนเนี่ยก็จะแลกเงินไทยได้ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองจุดสี่ บาทนั่นเองนะคะ ทีนี้เพื่อเป็นการให้เราเข้าใจเพิ่มขึ้นนะคะ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนฝึกทำนะคะ อ่ะ เราลองไปฝึกทำกันดูนะคะ เผื่อวันข้างหน้านักเรียนจะไปเที่ยวต่างประเทศ อ่ะ มันก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนเงินใช่ไหมคะ อ่า นักเรียนก็จะได้นำความรู้ตรงนี้ไปใช้แลกเปลี่ยนเงินตราได้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ